คนงานปลูกมัน เสียบลง
เขาเอิ้นว่าหยังเกาะไก่
เออ
เอิ้นว่าหยังเกาะ เอิ้นว่าหยัง
ปลูก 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 ปลูก
แล้วมันบ่ได้แบบ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ
เออ ปะไว้ เอา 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 ไปเสียบใส่ ไปเสียบใส่ เออ เสียบลง บัดจะมาให้เฮ็ดอะไรนี่ เสียบลง เออ เสียบลง เออ ใส่โลด ปลูกโลด ปลูกโลด เสียบลง เสียบใส่ได้ไหมลูก เสียบใส่ เสียบใส่ ไปเสียบใส่ ปลูก ปลูก คุณไอ้แซกปลูก เฮ้ย เสียบ ใส่ทั้งหัวทั้งหาง เอาทางไหนลง
ทางนี้
เออ แซกฮู้จักได้ นี่ทางนี้ลง
เฮาเห็นทางใด เฮาเห็นตุ่มทางใดซี้ขึ้น ทางใดเฮากะปัก
ยำมาอีก ยำมาอีก เอาอีก เออ เอามาอีกหน่อยหนึ่ง มันถี่โพด เออ นี่ละ เสียบใส่ ทางใดหัว ทางใดหาง
เบิ่งก่อน ทางนี้ทางหาง
เอาลง เอาออกอีก เออ พู้นแหละ ถี่ได้ โอ้ งัวไผมาเต็มเบิดแล้ว เหยียบคู่บ่ เหยียบร่องมันจังแหละ เข้ามาไปสั่ง
หลายๆ พันเอางัวมาเที่ยวไว้ เอาขาหลังไว้
เฮ้ย เฮ้ย มันเหยียบไปยังร่องมันก็เข้ามา ป้า มันมีหยังมันก็เข้ามา มัน